ใจหาย บิ๊กปาร์คถึงเวลาส่งตัวละคร พี่ก็อดน้องเดียว จากซีรีส์ Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผมกลับสู่โลกนิยาย รูดม่านปิดฉากลงอย่างสวยงาม โดนใจแฟนๆซีรีส์กันสุดๆ กับตอนจบของซีรีส์ boy love สุดน่ารักเรื่อง Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผม ที่ชาวเน็ตต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำถึงมากๆ จนเหล่ามอนสเตอร์ยกให้เป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงจาก วี วี Original กันเลยโดยเฉพาะคู่รักพี่น้องข้างห้องระหว่างหนุ่ม extrovert สุดหล่อมาดเท่อย่างพี่ก็อดรับบทโดย บิ๊กธนกรกุลจรัสสมบัติ และหนุ่มน้อย introvert สุด cute อย่างน้องเดียวรับบทโดย ปาร์คอนันตเดชสอดศรีที่ทั้งสองนักแสดงนำของซีรีส์ต่างเปิดใจถึงผลงานชิ้นนี้ ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์มาวันเวิร์กช็อปและได้มาถ่ายทอดเป็นตัวละครพี่ก็อดน้องเดียวที่ทุกคนได้รับชมความน่ารักน่าเอ็นดูเคมีเคใจกันในซีรีส์โดยบิ๊กและปาร์คต่างได้เผยความในใจและความประทับใจที่มีต่อตัวละครซีรีส์ครั้งนี้โดยเริ่มจากหนุ่ม บิ๊กธนกร กล่าวว่าก่อนอื่นบิ๊กเองต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านจาก วี วี Original และทางพี่เขตพี่แนทที่มอบโอกาสที่ดีในครั้งนี้ให้กับบิ๊กให้บิ๊กได้มาชิมลางงานแสดงแบบเต็มตัวในบทก๊อตหนุ่ม extrovert สุดหล่อ ยิ้ม ตลอดโปรเจกต์นี้ที่บิ๊กได้มาเป็นพี่ก๊อตของน้องเดียว บอกเลยว่าบิ๊ก happy มากๆด้วยปัจจัยหลักก็คือได้ partner ที่ support ทุกการทำงานอย่างน้องปาร์คเลยทำให้เวลาอยู่ด้วยกันในกองบรรยากาศสนุกสนาน แบบที่บิ๊กเคยพูดไปว่าก๊อตคือตัวบิ๊กเลยทั้ง character ไลฟ์สไตล์ต่างๆชอบเล่นกีฬาทำให้บิ๊กผูกพันกับตัวละครตัวนี้มากทั้งช่วงถ่ายทำจนซีรีส์ออกอากาศจบจนถึงดำเนินมาถึงตอนสุดท้ายได้มาดูตอนจบกับแฟนๆผู้กำกับทีมนักแสดงทีมงานพร้อมกันใจหายที่ตัวละครก๊อตจะกลับสู่โลกนิยายรู้สึกคิดถึงความเป็นก๊อตที่เราได้ร่วมเดินทางกันมาแต่ก็จะเก็บทุกความประทับใจที่เกิดขึ้นไว้เป็นความทรงจำที่ดีผลงานเรื่องนี้บิ๊กยกให้เป็น masterpiece ของบิ๊กในด้านการแสดงเรื่องหนึ่งเลยส่วนปาร์คอนันตเดชกล่าวเสริมถึง moment ดีๆที่ได้รับ feedback จากตัวละครเดียวว่าขอบคุณกำลังใจที่ชาวมอนสเตอร์ทั้งไทยและอินเตอร์แฟนทุกคนติดตามและอยู่เคียงข้างตัวละครน้องเดียวพี่ก๊อตและทีมนักแสดงจากซีรีส์ Monster Next Door มาตั้งแต่ต้นยันจบวันนี้ซีรีส์ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบปาร์คบอกเลยว่าคิดถึงตัวละครน้องเดียวเพื่อนๆและทีมงานทุกคนมากๆคิดถึงบรรยากาศกองถ่ายการทำงานที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ที่ดีของปาร์คได้ challenge ตัวเองที่มารับบทที่ไกลตัวจากชีวิตจริงเป็นคน introvert ก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักในช่วงการถ่ายทำต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวละครเดียว ในซีรีส์คิดหรือต้องการแสดงออกในซีนนั้นๆปาร์คค่อนข้างโชคดีที่คู่ของเราคือพี่บิ๊กเป็นคน friendly nice มากๆทำให้เราสองคนจูนติดกันเร็วและผูกพันกันแบบตัวละครในเรื่องขอบคุณตัวละครน้องเดียวที่ไทม์ไลน์ช่วงหนึ่งของปาร์คได้เดินทางเข้าไปในโลกของตัวละครเดียวจากการมา แสดงในซีรีส์เรื่องนี้รักและประทับใจในเรื่องนี้มากๆ สุดท้ายก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมนักแสดงมา โดยตลอดฝากสนับสนุนและติดตามผลงานของเราในโปรเจกต์ต่อๆไปกันด้วยนะครับ หรือถ้าคิดถึงกันฝากเข้าไปรับชมความสนุกครบทุกตอน ซีรีส์ Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผม ทางแอป วี วี คลิกเพื่อรับชมมากกว่ามากกว่า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บิต ดอท แอล วาย สแลช วี ที วี เอ็ม Monster Next Door